ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ 3 วันที่ 4 แล้วนะคะ 4 มีนา 2565 นะคะ ซึ่งต้นไม้ตรงนี้ก็ปลูกประมาณ 2 ปีแล้วนะคะ ก็จะมีพวกไม้พะยูง เป็นพืชป่าไม้เศรษฐกิจ ก็จะมีประดู่ป่าประดู่แดง จำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้าง แต่เยอะนะคะ ทั้งซื้อมาปลูกเอง ทั้ง ขอจากเพาะชำกล้าไม้ของจากคำปะหลาย จากดอนตาล พุทราดอกบัวหรือเปล่า จำไม่ได้นะคะ ถ้าผิดก็ขออภัย บางทีก็ทำงานเยอะไปหน่อย บางทีก็อาจจะจำไม่ได้ว่าอะไรคืออะไรนะคะ ตอนนี้ก็จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชม สวนป่าไม้เศรษฐกิจของเรานะคะ รู้สึกว่า 2 ปีเนี่ยแป๊บเดียวมาก นี่คือบรรยากาศนะคะ มันจะมีต้นไม้ที่โตเร็ว ก็มีประดู่ ก็จะ อันนี้น่าจะ จำไม่ได้ว่าต้นอะไร แต่นึกออกอยู่ แต่ว่ามันออกไปดอกชื่อ ต้นไม้พะยูงก็เร็วนะคะ ก็จะเป็นร่มเงานะคะ ก็ตามต้นไม้ของพ่อ ถือว่าเราก็ทำความดี เราก็คืนป่าคืนธรรมชาติให้กับพื้นแผ่นดินเรานะคะ ก็ถือว่าเราสละที่ส่วนหนึ่งประมาณ 5 ไร่ มาปลูกป่าไม้เศรษฐกิจ ต้นยางนา เพื่อจะเป็นเรื่องของเห็ดด้วยนะคะ นี่ค่ะ รู้สึกดีใจนะ ยังรู้สึกยังไงไม่ถูก วันนี้ก็อยากจะบอกว่าต้นไม้ของพ่อเติบโต แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ